ผมก็อยากจะฝากทีมทาบ้าอะไรด้วยว่านโยบายที่สอดคล้องกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยอย่างจริงจังและระหว่างภาครัฐเอกชนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งให้ไปในทิศทางเดียวกันผม ยกตัวอย่างอย่างในเวียดนามนะครับ ในเวียดนามเนี่ยพอระบบไอ้เรื่องคอมไบหรือการทำบ่อลอยมันได้ผลนะฮะก็เกิดอะไรขึ้นครับก็เกิดการส่งเสริมมันจะเป็นอย่างนี้ครับว่า สมมุติว่าแบงก์ธกสแล้วกันนะครับจังหวัดกเลี้ยงได้แบงก์ธกสปล่อยพอแบงก์ธกสเริ่มปล่อยก็มีแบงก์ ไทยพาณิชย์ก็มาเริ่มปล่อยสมมุติทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าให้ปล่อยแล้วเงินมันไม่สูญจากระบบการเลี้ยงแบบนี้แบงก์ก็มาส่งเสริมแต่ประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงไม่มีนะครับแล้วก็รัฐบาลเองหรือผู้ว่าการจังหวัดนั้นๆเองก็สามารถสั่งการให้แบงก์กขคงเอ๊ะไปดูดิโปรเจกต์เนี้ยมีความเป็นไปได้ไหม ถ้ามีความเป็นไปได้ สั่งแบงก์ปล่อยเลย สั่งแบงก์ปล่อยเลยนี่คือความสอดคล้องและก็ร่วมมือกัน คือเกษตรกรทำก่อนครับว่าทำระบบนี้แล้วมาเลี้ยงได้อนุบาลก่อนนะฮะอนุบาลให้ประมาณ1กรัม2กรัมแล้วย้ายจากบ่ออนุบาลมาเป็นอนุบาล2ลดตัวปล่อยลงมาแล้วก็เลี้ยงในบ่อลอยเนี่ย เราจะเห็นบ่อลอยในเวียดนามเนี่ยตอนนี้น่าจะมีประมาณเกือบ 20,000 บ่อแล้ว นะครับ 20,000 บ่อแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแบงค์เขารู้สึกว่าปล่อยไปแล้วเก็บสตังค์ได้จ่ายดอกได้ดอกเบี้ยเวียดนามก็แพงนะครับรู้ไหมครับครับซึ่งก็แสดงว่ามันยังมีคนกู้อยู่นั่นหมายถึงอะไร มันคืนได้ มันคืนได้นะครับเนี่ยนี่คือเหตุผลหนึ่งก็คือนโยบายที่สอดคล้องกันระหว่างภาครัฐเอกชนเชื่อไหมครับผู้ว่าราชการจังหวัดหรือในสังกัดพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยติดดินมากเดินไปดูเลย พาผู้การแบงค์ไปเลยและนัดเอกชนคุยกับแบงค์เลยเขารู้สึกว่าเขาต้องพัฒนาจังหวัดของเขาให้ทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆโดยอาศัยธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นหลัก อันนี้คือนโยบายในของเวียดนามทีนี้กลับมาฝั่งอินเดียบ้าง <coughs> อินเดียเนี่ยจะมีรัฐใหญ่ชื่ออันธรประเทศ ผมไปตอนงาน Aquaculture ปีหนึ่งเขาประกาศว่า <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ว่าการแล้วกันนะของรัฐเขาประกาศว่าอันธรประเทศเนี่ยจะเป็นฮับสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำซึ่งตอนนี้อันธรประเทศ กุ้งอินเดียประมาณ 70% หรือ 60% เนี่ยผลิตที่อันธรประเทศ แล้วก็จะมาเรื่องปลากระพงต่อแล้วก็จะเป็นสัตว์น้ำตัวอื่นต่อนะครับนี่คือนโยบายของภาครัฐที่ กำหนดลงไปส่งเสริมลงไปนะครับ <coughs> เกษตรกรก็ไปในทิศทางเดียวกันผมว่าอันนี้สำคัญมากบ้านเรายัง ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งความหลากหลายอะไรต่างๆต่อนะครับเมื่อเราไม่มีคนเล่นบทเป็นผู้นำนี่แหละก็คืออุตสาหกรรมบ้านเรามันก็เลยไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้ <coughs>